สวัสดีครับอยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะ ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือคลองเตยนะเพื่อนๆเห็นเหล็กคอยไหม นั่นแหละลูกหนึ่งประมาณ4ตัน 4.5 ตันนะครับเป็นลูกเล็กนะ 4.5 ตัน เดี๋ยวจะขึ้นประมาณ7ลูกนะครับมันจะได้แค่นั้นอะแล้วรวมรถแล้วมันจะประมาณ49ตันเนี่ย เดี๋ยวขึ้นประมาณ7ลูกเดี๋ยวเราจะเว้นข้างหลัง4ข้างหน้า3นะครับ เดี๋ยว ฝนจะตกแล้วอ่ะต้องรีบคลุมผ้าใบเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งของที่ว่าเดินหน้าเข้าแล้วถอยออกเดี๋ยวผมจะถ่ายตั้งกล้องแบบไหนเดี๋ยวรอชมกันถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ถอยยาวๆว่ามันจะลักษณะประมาณไหน
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
ตามที่ บอกว่าเดินหน้าเข้าลงของรถ หนักแล้วก็ถอยออกรถเปล่าๆรอบนั้นนะฮะที่เพื่อนๆได้ดูกัน <coughs> รอบนี้หนักเลยครับรอบนี้ให้กลับรถถอยหลังเข้านะครับ เอาว่ากันไปนะ เพื่อลูกค้านะครับทีมเราก็ ไม่ใช่โปร <laughs> แต่ก็ ทำ สุดขีดความสามารถนะครับทำเท่าที่ทำ เท่าที่ จะได้ นะครับแล้วก็ทำให้ได้ประมาณนั้นนะมั้ง เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า สำหรับ หน้างานใหม่ๆนะครับเราจะเจอกับอะไรนะครับ อันนี้เราต้องเอาตู้หนัก ของหนักถอยเข้านะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับขึ้นตู้ตั้งแต่ขึ้นของตั้งแต่เมื่อวานนะ ไม่ต้องถามว่ายากไหมนะครับ ยากมากครับ คลิปนี้ เนื่องจาก โกดังเขาแคบนะครับเราก็จอดอยู่ข้างหน้า ตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ อาจจะมืดหน่อยนะครับภาพ เพราะว่าอากาศฝนมันตก ไม่ได้เห็นมุมสวยๆหรอกครับมุมเพราะว่ามันต้องไปยืนถ่ายข้างนอกนะครับถ้าจะเอามุมสวยๆอันนี้เอามุมแบบนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้ตั้งกระจกตั้งกล้องไว้นะครับ ที่กระจกแคบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นความแคบแล้วกันนะครับ ผมว่างานนี้สาหัสเลยเพราะว่า วันนั้นผมถอยหางเป้าออกอย่างยากเลยนะครับ วันนี้ ให้ถอยรถหนักเข้าโอ้ย ตายแล้ว ไหวบ่นะ ยังไม่ทันไรนะฮะก็เป๋ไปเป๋มาแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะครับ เริ่มเข้าโหมดแคบแล้วครับ ตาย เอาใหม่ฮะมันไม่ได้ซ้ายมันเบียดสินค้านะครับ ซ้ายมันเบียดสินค้าเกินไปนะครับ วันนี้เขาให้รอนานนิดนึงนะครับ ซ้ายลูกเพื่อนๆเห็นซ้ายไหมฮะมันเป็นสินค้านะฮะ แล้ว ต่อไปจะต้องเป๋เขาเรียกว่า ตูด มันต้องเป็นตัวเอสอ่ะ มองไม่เห็นแล้วอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะครับ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้นะครับ <coughs> ซ้ายเบียดเกินไปนะครับ บางทีมันมืดนะครับ มันมืดจาก อากาศและฝนตกนะครับ แล้วก็เรามองที่กระจกมันก็ยิ่งทำให้ มืด ยากยากยาก ห้ามพลาดเลยนะครับ ช้าได้ฮะแต่อย่าพลาดนะครับ ตอนนี้ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยฮะขวาก็จะมี อยากจะร้องเพลงให้ฟังมากนะครับตอนนี้นะครับ สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอิสเมเฮ <laughs> มีอารมณ์ร้องเพลง ก็ไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องฟาด ถ้าอยากให้กำลังใจนะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็ขอไลค์หนึ่ง นะครับขอคนละหนึ่งไลค์อ่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ ตอนแรกผมว่ามันถอยตรงๆมามันก็ดีแล้วทำไมมันเหมือนจะเบียดไปเรื่อยๆ ยังไม่ ครึ่งทางนะครับแต่ว่าใกล้ครึ่งทางแล้ว อันนี้คือ เขาเป่านกหวีดต่อกันเลยเมื่อกี้เขาเคลียร์รถอยู่นะครับด้านหลังนะฮะก็เลยสต็อปไว้ ว่ากันต่อเลยครับตอนนี้มันจะต้องเริ่มเอาตูดไปทางซ้ายนะครับ เริ่มเป๋ตูดไปทางซ้ายนะ มันจะเป็นเหมือนตัว Z นะครับตัว S อะไรประมาณนั้นอ่ะ ถ้าไม่เริ่มเอาตูดไปมันก็จะไม่เข้าล็อกนะครับ มันไม่ได้ถอยตรงแคบๆอย่างเดียวนะมันมีถอยโค้งด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนนะครับ ซ้ายตอนเนี้ยซ้ายมือผมอ่ะมันก็จะเป็นคลองน้ำนะติดกำแพงจะเป็นคลองน้ำ ยางจะต้องเหยียบคลองน้ำ ล้อครึ่งนะครับ ตอนนี้มันน่าจะลงคลองไปตั้งล้อเลยครับถ้าไม่เดินหน้าใหม่ ตั้งลำใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คืนหัวช้าแต่ว่ามันติดตัวโน้นนะเนาะมันก็ คืนไม่ได้นะแล้วมันจะตกคลองน้ำนะครับ ตอนนี้น่าจะได้แล้ว ตอนนี้น่าจะคืนได้แล้วนะ ก็เมื่อเช้าเขาบอกว่ารอให้รถ โล่งก่อนนะครับเคลียร์รถก่อนเขาว่าอย่างนั้นนะให้ผมรออยู่ครึ่งวันนะครับ ตอนนี้ผมดูแล้วก็ เอาเมื่อกี้สายเข้าอีกนะครับ เอาว่ากันไปนะตอนนี้ก็ต้องบิด ให้มันตรงนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะ ได้ครึ่งทางนะน่าจะเป็นตรงสุดท้ายแล้ว ให้ผมรอ ครึ่งวัน ไอ้ผมก็นึกว่าเขาเคลียร์ ให้นะ <laughs> เคลียร์รถให้เอาไม่เป็นไรนะฮะเพื่อลูกค้านะครับเพื่อลูกค้านะ บ่นนิดเดียวครับบ่นเล่นนะครับไม่ได้บ่นจริงจังอะไรโอเคนะครับสายมือเพื่อนๆเห็นยัง ตรงกำแพงนะฮะถ้ามองดีๆถัดจากกำแพงมามันเป็นคลองน้ำนะครับ ถ้าตกลงไปก็ตกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวด่านสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ด่านสุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายแล้ว ผมละตอนนี้ผมห่วงล้อหน้า เพราะว่าอย่างวันนั้นน่ะ
ไปเลยพี่ถอยตรงไปเลย
ครับอยากจะตรงอยู่แต่มันจะเป๋ไปเป๋มา
มันมินอย่างนี้แหละ
ครับไม่เป็นไรครับ
ตรงไปเลยจ้าถอยตรงไปยาวเลย
เขาบอกว่า พี่เขาเป็นห่วงนะเขาบอกว่าไม่ต้องหักนะให้ถอยตรงๆเลยนะครับ ไอเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะหักหรอกนะ มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งนะถอยหลังลงคลองน้ำตานั่น เพลงนี้เหมาะมากเลย ระดับคลองนะครับ มันเริ่มกิน ข้างคลองไปเรื่อยๆนะครับท่านรปภ.ไปบอกว่า ให้ชิดฝั่งคนขับอีกสักหน่อยนะฮะเพราะว่า เหมือนมันเริ่มเยอะแล้ว แล้วมันจะตกคลอง ถอยแบบนี้นะครับ ผมว่าจะไม่พูดก็กลัวเพื่อนๆเหงานะ ผมอุตส่าห์ ต่อสายสโมทอกนะครับพูดไม่รู้ว่าเสียงชัดป่ะ ถอยอย่างนี้นะครับผมคิดถึงวันแรกนะครับปิดที่ปัดน้ำฝนก่อน ตอนนี้ คิดถึงวันแรกเลย คิดถึงยังไงนะฮะ เสียวตกคลองมากเลยนะ วันแรกนะครับวันแรกที่ผมมาขับ ครั้งแรกนะครับบริษัทสมพงษ์รุ่งเรืองนะครับ เป็นแม่ลูกพ่วงนะครับวันแรกเที่ยวแรกนะฮะเขาให้ไปหาดใหญ่นะครับ ขึ้นข้าวสารนะ แล้วปัญหาของผมก็ ถอยขึ้นตาชั่งนะครับ ปัญหาก็คือถอยขึ้นตาชั่งนะ ใช้เวลาโยกอยู่นานนะครับกว่าจะขึ้นได้นะครับ วันนี้ผมคิดถึงวันนั้นเลย แม่ เพื่อนๆพอจะมองออกไหมว่าซ้ายมือมันคือคลอง แม่งกลัวนะครับไอ้ล้อคู่มันตกไปครึ่งหนึ่งมันไม่เท่าไหร่นะ ล้อหน้านี่พลาดไม่ได้เลย มันจะมีช่วงที่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าจะตรงๆมันก็ต้องปีไปปีมานะเพราะว่าเราเลี้ยงหางให้ตรงหัว เราก็ต้องพับโยกเพื่อที่ว่าให้หางมันตรงนะครับ ความหมายของคนยืนมองเขาก็จะเข้าใจว่า ถอยตรงๆเลย นะครับมันไม่ใช่รถกระบะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะก็ว่ากันไปนะครับคลิปนี้นะ คลิปนี้ยาวนะครับเดินหน้า ออกก็จะไม่ ได้ถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวถอยไปถึงก็ปิดคลิปเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องรีบไปเก็บผ้าใบแล้วก็เดี๋ยว ต้อง เก็บโซ่นะครับวันนี้เรามาด้วยเหล็กคอยนะครับ รวมของรวมรถนะครับก็ประมาณ49ตัน500นะครับ ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ลงวันนี้นะ มาบอกนัดลงเช้านะฮะเราก็มา ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ก็จอดอยู่หน้าโกดังเนื่องที่โกดังลูกค้า ไม่สะดวกให้เข้ามาจอดนะครับ แล้วก็ด้านในเมื่อเช้าเขาขึ้นของกันนะฮะก็รอ รถใหญ่ก็ต้องรอนะครับ ให้รถเล็กเขาเคลียร์ให้เสร็จ ให้งานลูกค้าส่งออกให้เรียบร้อยก่อนเขาถึงจะให้เราเข้ามานะครับ โอ้ย ตั้งแต่ถอยรถมาไม่รู้สึกเหนื่อยเท่า ครั้งไหนเท่าครั้งนี้เลย เอาเพี้ยมันเริ่มเป๋ออกไปข้างครับ ถอยอีกทีนึง เพราะว่าตูดผมมันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเริ่ม ลงคลองไปเรื่อยๆนะเอาไหม เอ้ยอย่าลงคลองสิเขาก็บอกให้ถอยตรงๆ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีคำจาใดพูดไม่สุภาพนะครับ ตอนนี้ถอยอาจจะไม่มีสติสตังค์นะครับ พูดเพ้อเจ้ออะไรไปก็ ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าเห็นว่าใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้าอยากเรียนรู้ภาษาเขมรนะให้กด Subscribe นะครับ แล้วก็ ดูคลิปให้จบนะครับ บางคลิปนะฮะก็จะมี สอนภาษาบ้างนะครับ ภาษาอีสานใต้นะฮะตามที่ว่าสะดวกหรือว่างหรือมีคนถามมาก็จะไปสอนนะครับ ก็จะสอนเป็นภาษาแถวบ้านนะภาษาท้องถิ่นภาษาอีสานใต้หรือเขมรนั่นแหละครับภาษาเขมร เป็นคนบุรีรัมย์ตั้งแต่กำเนิดเกิดมานะครับ คลิปนี้ก็ให้ความบันเทิงด้วยการพูดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆดูอย่างเดียวแล้วมันจะเครียดเกินไปนะก็พูดไปด้วยนะครับ ตลกตลา เขาเรียกว่า กะโหลกกะลา <laughs> ตลกตะเลิงโอ้ยอะไรไม่รู้ ตอนนี้สายเรามันมีเสาเลยนะ มีเสาเหล็กด้วยนะ แต่ รอบถอยมานี่ก็เราพอเขาดูให้ตลอดแต่เราก็ต้องดูเองด้วยนะครับ เพราะว่าเขาดูได้แต่ท้ายนะ ด้านซ้ายเขาดูให้ไม่ได้นะครับ ถึงที่หมายแล้วนะอีกนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราออกง่ายๆนะเพื่อนๆก็อยากออกอยากเห็นแบบว่ามันจะออกแบบไหนก็ดูเอานะฮะเนี่ยคือการออกแบบนี้นะข้างหน้าเราเนี่ยผมก็ออกตรงไป